อวดอาหารจานโปรดให้โลกรู้นะครับในทุกเมนูที่พร้อมเสิร์ฟกับชุดเตาแก๊สหน้ากระจกนิรภัย 3 หัวเตาจากแบรนด์ AOVA ครัวสวยแล้วเนี่ยอุปกรณ์เครื่องครัวก็ต้องสวยงามและก็มีคุณภาพตามกันไปด้วย เพราะวันนี้ฮะอยากจะชวนคุณมาเปลี่ยนเตาแก๊สเดิมๆที่บ้านคุณ ทั้งขึ้นสนิมทั้งเลอะเทอะเปรอะเปื้อนง่าย ให้กลายมาเป็นเตาแก๊สแบบกระจกนิรภัยแบบที่แข็งแรงกว่านั่นเองครับ
นี่คือเตาแก๊สหน้ากระจกนิรภัย 3 หัวเตานะคะ จาก AOVA เท่านั้นนะคะ แข็งแรงทนทานสวยงาม แล้วก็ทำได้พร้อมกันหลาย ๆ เตาในเวลาเดียวกันค่ะ ตัวนี้ช่วยในการประหยัดแก๊สนะแล้วก็ spark จุดไฟอัตโนมัติเลย เผาไฟได้แบบอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ ไร้ควันกวนใจเวลาประกอบอาหารเนี่ยเราก็จะสบายใจได้อาหารอร่อยๆร้อนแรงร้อนไวแล้วก็สุกเร็วด้วยค่ะ
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ร้อนเร็ว ร้อนไวจะเมนูไหนก็เอาอยู่ครับ กับเตาแก๊ส หน้ากระจกนิรภัย 3 หัวเตาจากแบรนด์ AOVA นั่นเอง จากปกติราคา 3,990 บาท วันนี้ จ่ายเบาๆ สบายกระเป๋าเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นครับ